วานอย่างน้อยได้กอ ได้กอ ขอวานอย่างน้อยได้กอครับ ลุกไปเอาเสื้อมาให้กำลุก ยิบลุกมาเร็วลุกลุก ลุก ลุกอยู่นี้ไปเอาเสื้อมาให้กำยิบเสื้อมาให้หน่อย เสื้อ มา เอามาเอามาเอามาเลย ปล่อย ปล่อยก่อนเดี๋ยวก่อน นั่ง นั่ง ขอบคุณครับ ไอ้ขอบคุณโจโฉนะไม่ใช่โจโฉขอบคุณไอ้นะ อีกตัวหนึ่งชุดหมี ชุดหมีอีกตัวหนึ่งชุดหมี เอามาเลย เอามาเอามา เร็วอย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวเปื้อนน้ำลาย โจโฉมันเปิดแม่เดี๋ยวพิษเถอะ ปล่อยปล่อย ปล่อยเหยียบเหยียบเสื้อไอ้อะ นั่ง นั่งก่อนนั่งก่อน ขอขอมาน้อยก่อน ขอ ขอก่อน ขอก่อนขอก่อนบ้านผมครับขอก่อนขอ ขอขอเอาไป ยืมเล่นหน่อยได้ก่อน โฉ โฉ ขอยืมเล่นหน่อยได้ก่อน ฮะโฉปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยก่อน อ่ะ รออยู่ตรงนี้ปล่อยก่อน ปล่อยก่อนยืมเล่นเดี๋ยวเล่นด้วย นั่ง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 ก่อน นั่งหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ก่อน อย่านะ อย่านะ กัดเร็วกัดเร็ว บอย บอยเดี๋ยวเล่นด้วยมาเล่นด้วย เร็ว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 เล่นด้วยเล่นด้วย เล่นด้วย เอาตูดมาอย่างเรา ฮะเอาตูดมาอย่างเนี่ยเอาตูดมาอย่างเนี่ยฮะ ฮะเอามาอย่างตูดเนี่ย ฮะขอยืมหน่อยเร็วขอยืมหน่อยเร็ว ขอยืมหน่อยเร็วขอยืมหน่อยเร็ว ยืมหน่อยได้ก่อน ยืมหน่อยได้ก่อน ขอยืมหน่อยได้ก่อนครับ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยปล่อย แล้วหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามานี่ก่อน หันหน้ามานี่ก่อน